สวัสดีครับ เซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับสาขาอำเภอกันทรารมนะครับ มื้อนี้มื้อสันวันดี <laughs> วันที่31นะครับกรกฎาคมนะครับ2569โอ้68ไหม <laughs> โอ้มาตรฐาน ครับวันนี้เซลกามาส่งมอบรถแทรกเตอร์นะครับพี่สุดารัตน์ ครับเป็น L5228 นะครับนี่คันใหม่ ครับ อ้ายเพิ่นบ่ได้ซื้อสุดารัตน์ได้เมียเราซื้อสุดารัตน์ <laughs> เราซื้อเมียซื้อนะครับ เป็น L3608 DT นะครับอ้ายเพิ่นเอามาตี turn กับเซลกาเป็น turn เป็น L52 นะครับคันนี้เซลกา turn ให้เพิ่นอยู่270,000นะครับ270,000 บาทเพิ่นเอามาดาวน์เบิดเลยนะครับ เพิ่นเป็นลูกค้า โรยตี้นะครับคือเพิ่นซื้อรถมือสองมาครับซื้อเงินสดมานะครับซื้อเงินสดมาเพิ่นเอามาดาวน์เบิดเลย270,000นะครับเอาค่างวด จักปีเนาะไป <laughs> ค่างวดเพิ่นเอาอยู่8ปีนะครับปีละ 95,160 บาทนะครับงวดน้อยๆเดือนละ 2,000 นะครับตัวนี้เพิ่นสามารถใส่โปรซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าได้นะครับ ก็เป็นเริ่มงวดน้อยงวดแรกเดือนมกราคม ปี69นะครับแล้วก็งวดใหญ่งวดแรกธันวาคมปี69นะครับไอ้เรา มาทานมื้อนั้นเซลกามาทายแล้วล่ะรอบนึงนะครับ รถคันนี้ที่เทิร์นเข้าไปนี่จะเข้าไปอยู่สาขากันทรมก่อนนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากได้ไปไว้ใช้งานนะครับ ส่วนราคาเดี๋ยวเซลกาสิไปฮอดร้านสิแจ้งอีกเทื่อนึงนะครับว่าเพิ่นเฮียเพิ่นจะขายจักบาทนะครับ ยังบ่ทันได้รู้นะครับเดี๋ยวเซลกาจะได้ราคาแล้วสิ ถ่ายคลิปแล้วก็แจ้งให้ทราบอีกรอบนึงนะครับว่า ได้จักบาทเพิ่นสิขายจักบาทนะครับแต่ว่าดาวบ่ได้ ต้องเงินสดอย่างเดียวนะครับน่าจะอยู่บ่เกิน 250,000นะครับคิดว่าเพราะว่าราคาที่เทิร์นให้อ้ายเพิ่น 270,000นี่มันรวมโปรโมชั่นนะครับเดี๋ยวจังเบิ่งกันอีกเทื่อนึงนะครับว่า สิได้จักบาทอุปกรณ์3อย่างนะครับคันนี้มีโรตารี่พร้อมพูดโรตารี่ข้างในพุ่น นะครับ เป็น RX 163นะครับ ส่วนนี้เป็นคันใหม่ของอ้ายเพิ่นนะครับ ราคาอยู่ 855,800นะครับ L5228 โอ้มาตรฐานแฮง จอดอยู่เฮือนเขากันแฮงได้กับเฮือนเราหลังบักแงเนาะ ใส่กับโรตารี่ RX 184F Power นะครับ อุปกรณ์3อย่าง ผ่านเป็น 245F Heavy Plus นะครับตัวใหม่ล่าสุดเลยมาตรฐานนี่ โอ้ยโกบานหามันลูกไส้เป็นบ่อยู่บ่ <laughs> ซื้อให้ลูกไส้ครับนะครับเป็น52แรง ยางโอตานินะครับคันนี้ เพราะมันเห็ดหน้าแห้งเพิ่นว่านะครับ นี่นะครับสำหรับโปรโมชั่น มื้อนี้วันที่31กรกฎาคมนี่ ยังใส่โปรฟรีดาวซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าได้นะครับเดือนหน้า ยังบ่รู้นะครับเดี๋ยวเซลกาสิแจ้งโปรโมชั่นนะครับพร้อมกันกับรีวิวราคารถคันนั้นนะครับเพื่อลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากเอาไปใส่งานนะครับโทรมาหาเซลกาได้ ย้ำดาวบ่ได้นะครับสดอย่างเดียว <laughs> รถมือสองนะครับแต่พอรถใหม่นี่ดาวได้นะครับบ่ต้องใส่เงินเลยจักบาทก็ได้นะครับ วันที่3วันที่2นะครับวันที่2เดือนสิงหาคมนะครับ เซลกาไปส่งของพี่อำนวยนะครับอยู่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อีกคันหนึ่งของพี่ สุทัศน์นะครับตอนนั้นเดี๋ยวที่แจ้งวันอีกเทื่อนึงนะครับยังบ่ทราบวันนะครับ ประมาณนี้ละนะครับ เอา เดี๋ยวเซลกาสิไปใส่โรตารี่ซอยเซลอุ้มก่อนนะครับ สำหรับโปรโมชั่นกับประมาณนี้ราคาเงินสด 855,800บ่ทันได้หักส่วนลดนะครับหักส่วนลดแล้วเหลืออยู่ 801,000 มาทานบ่นะครับของแถมซองรถพ่วงคือเก่า <laughs> บ่มีปัญหานะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็โทรมาสอบถามเซลกาได้นะครับบ่ว่าสิเป็นรถคันที่เทิร์นไปหรือรถใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับขอบคุณ สำหรับการติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไอเซลกานำแน่นะครับเพื่อบ่พลาดโปรโมชั่นดีๆคลิปดีๆต่อๆไปครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ